นอนอยู่อันนั้นโมเทลเด้อพี่น้องเอ้ยนี่อืมเห็นบ่ยามมื้อเช้าอืมอันนี้อยู่อั่น <coughs> บ่ห้องพักได้พี่น้องนี่คืนหนึ่งร้อยร้อยปลายดอลมีบ่อนครัวอยู่ครัวกินได้พี่น้องเห็นบ่บ่อนสองชั้นขึ้นไปห้องนอนห้องอันนี้แม่นบ่อนครัวกิน <coughs> เห็นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้นี่เด้หมากไม้หมากตอกก็ได้นอนอยู่นี่แหละยายก็ได้กับลูกหลานเราไปนอนพุ้นห้องพุ้นอันนั้นก็มีห้องพุ้นแต่ขึ้นบ่ได้พากันนอนอยู่นี่แหละ <laughs> เบิ่งมันวิวทางนอกเด้อพี่น้องเด้อโอ้เห็นบ่วิวทางนอกเห็นบ่เออวิวนอกได้นี่พี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้าแค่นี้แหละเด้อเออถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึ่งเออเบิ่งวิวกรุงเทพเด้อนี่พี่น้องเออ
ไปเบิ่งเครื่องข่อยเอาเพียงแม่ให้ข่อยส่งยีนก็ยังเอามาให้ข่อยข่อยสินุ่งได้ซะบ่เราเมื่อจะเว้าเพียงเฮ้ยเราเมื่อจะว่าถามข่าวลุงปู่ย่าลุงก็บ่มีบ่โอ้แหละ เออโอวัลตินอยู่
อืม เบิ่งแม่ครัวตื่นขึ้นมาแล้วบำรุงโลด เออ <laughs> ย่าง
เด้อมาเด้อมาเด้อ
หันเลยได้ เออ
เด้อมาเด้อมากิน
บำบัดยาย
นี่
เด้อ
<laughs> ตื่นขึ้นมาแล้วแม่นเอาแนวบำรุงมาแล้วแหละ
หน่อยสิบลุงไปตัวยนต์น่ะบัดนี้นะ
<laughs> เออ
บำบัดบำบัด
บำบัด ย่างพร้อมมันย่างหันเลยเด้อมื้อนี้เด้อเออ
ลูกไผ่แฮงเว้า ย่างบ่หันเขาบ่ให้ขึ้นยนต์เมื่อเมื่อเมื่อข้อยก็ขึ้นเมื่อนอนเซ็งเพิ่นแล้วก็ว่า
<laughs>
เมื่อหาปลูกหน่อไม้
เจ้าสิอยู่นำไผเพิ่นว่า
เออ
เมื่อหาปลูกอะไรก็อยู่กับเจ้าอะแล้วเฮ้ยเจ้าก็ย้ายมาอยู่ดอนเซงนี่แหละเฮ้ย
เห็นบ่ เอ่อ เนิร์ด เนิร์ดสองคนนี่
ว่าอยู่กับเจ้าว่าซั่น
เออ
เดี๋ยวว่าอยู่กับลูกไผ่เพิ่นว่า
บ่ได้ปาได้นี่ได้เนิร์ดสองคนนี่แปลว่า
บ่ก็ว่า
ไปตัวเองดีกว่า
ตั้งแต่เริ่ม
เมื่อเผาก็น้ำไม้บงหวานอีก
ผู้เสื้อขาวตั้งแต่เริ่มต้น ผู้นี้มาเริ่มต้นอยู่ อยู่ไส
เมื่อเผาอันอันนั้นอีกเมื่อเผาก็น้ำไม้บงหวานอีก
เออ
เมื่อหดน้ำไม้บงให้เขาขาย
เนิร์ดผู้นี้มาเริ่มต้นอยู่ไสเกาะ อยู่อัน มุกบ่
อยู่มุก
มุกอินเตอร์
มุกอินเตอร์
เออผู้นี้ ผู้นี้เริ่มต้นตั้งแต่อยู่ดอนเซง <laughs> เนิร์ด
เริ่มต้นแต่มา
เนิร์ดผู้นี้
America
เริ่มเลยตั้งแต่พู้นแหละ ตั้งเริ่มเข้า
แต่เพิ่นย่างเก่งพุ่นแหละ
บ้านเฮาพู้นแหละ
มันเพิ่นย่างบ่เก่งแข้งบ่ได้ไปใส่ละ
จนเท้าเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเออ เนิร์ดสองคนนี่ แปลว่า อยู่เคียงข้างตลอด
แล่นก็แล่นนำกัน
เออ แล่นก็แล่นนำกัน ปบก็ปบนำกัน โซมกันลงบ่
เห็นบ่ซะก่อน
ไปบ่ได้ก็ได้ โอ้ย อยากให้เห็นตอนปบหั่น จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเออ
อยากให้เห็นตอนแหลลงกันใส่ชีวิตเด้เนาะ
เออ ว่าปบเสิกยังบ่ถ่อ
ไลฟ์สดพร้อม
<laughs>
เขาก็
ว่าพูดว่า
หากับพาเขาหาแต่แม่เนาะบ่ได้เก็บโทรศัพท์ก็มาถ่ายวิดีโอ
<laughs> ลืมเบิด
คิดดูออกของเขา
ลืมเบิดทุกอย่าง เวลามันเกิดแหละ
คือแต่หัวตัวเอง
พี่น้องเอ้ย
คือสังเวชตัวเอง
อ้าว เออ ขอบคุณพระเจ้า
โอ้ยว่า
ขอบคุณพระพุทธเจ้า
บ้านเมืองเกิดมา
ขอบคุณเทวดา
เฮ็ดคนมาเป็นจังซี่
ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือ
ที่บ่ถิ่มบ่ป้าลูกหลาน
ตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ย เออ
คันว่าเฮ็ดกล้วยชวนไผบ่เคยเฮ็ดเฮ็ดแต่
นี่ อืม ผาดบำรุง ตัวนี้แหล้วมันพามีแฮง
จับอัดตัวอยู่บ่
พวก
ถ้าน้ำหนักขึ้นนี่
เออ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ตื่นขึ้นมาไผก็บำรุงเยื่อยายเยื่อยายเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อเอาแฮงต่อสู้เด้ เออ
พ่อใหญ่เริ่มจับโทรศัพท์อีกแล้วเด้อ
<laughs>
บ่ได้เห็นแล้วจับแต่หึงเลย
เออ
เอาแห้งต่อสู้ปัดสู้เซิกติ
อืมเพื่อ เพื่อเอาแรงต่อสู้เด้อพี่น้องเอ้ยบำรุงไว้
ดึงกัน
เออ คันมาเที่ยวเราต้องบำรุงไว้เพื่อต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ว่าสั่นติ ลูกได้ว่าสั่นเจ็ดเขาอยู่เจ็ดได้ได้สั่นสิบเอ็ดได้ค่อยว่า
เออ ถ้า ถ้าบ่อันนั้น บำรุงแล้วมันบ่มีแรงต่อสู้พี่น้องเอ
แล้วมาได้ได้บัดเลยได้
้ยเออ
ป้าจะโตแล้วก็ว่าเออ
เออเราบอก เออ
เห็นบ่ บ่อนอยู่บ่อนเซานี่
ลูกหลานไทยดงเห็นนะป้าเราเราก็สูเรียนรอคนละ
อยู่ชั้น ชั้นสิบเด้อพี่น้องเอ้ยชั้นสิบนี่ เออ
ก็สูเลยเสียไปหมูอ่ะ
หมอผู้นี้
กินยามันบ่แม่นขนมบ่เนาะ
หมอผู้นี้กำลังเตรียมยาให้ยามเช้า
ขายยาแพทย์นี่นะ
<laughs> แพทย์ผู้นี้
แพทย์ขายยา
กำลังเตรียมยา
อ่านอ่านกับบ่เก่งเด้อค่ะ
แต่
ต้องทูใช้
<laughs>
พอได้
ไทยไปได้อยู่
พอเดาได้บ่
อืม
เออ
แพทย์นะแพทย์ให้กินแพทย์
แพทย์ผู้นี้
แพทย์จำเป็นแพทย์จำเป็น
เอ่อ <coughs> แพทย์ผู้นี้นั่นพายแผนกส้วมน้ำ
คั่วกินติ
ตามเวลา
พร้อม
เช้ากลางวันคืน
อาบน้ำพร้อม
<laughs> อืม
ทุกอย่าง ขึ้นกับแพทย์นั่น เครื่องใน
ก็คืออยู่ได้เนาะคันสิเว้าก็ได้ <laughs> เออ
ก็แพทย์ว่าก็คือนั่น
อืม อืม เด้
อันนี้คนป่วย
คนป่วยผู้นี้
เบิ่งเอาผู้ป่วยกับกับแพทย์
เออ
หายดีแล้วหายดีแล
ไผ ไผตุ้
อืม
้ว
ยกว่ากัน
หายดีแล้ว
<laughs> เออ
ย่างได้เลยเด้อ
เออ
อย่างหันเลยสะดอก
เอาบอกลูกหลานแหน่บอกพี่น้องญาติพี่น้องและลูกหลานทุกคน
เออ เอ อย่างได้แล้วเมื่อนี้นะ
เออลูก
ถอดแต่ยังบ่ได้ปะขา
อืม ลูกหลานพี่น้องทุกคนเป็นห่วงขอบใจ
ยังสีขาอยู่ เออ
หลายๆ อืม เดี๋ยวนี้มานอนอยู่อั่นบ้านพัก รอท่าผู้มารับเอา พี่น้องเอ้ย
ถ้าแพทย์มาแต่
อืม
America
เออ ยังอีกอ่า
ต่อมาหับช่วงต่อ
ยังอีก
มาช่วงต่อ
แปดวัน มันผู้มารับก็มาฮอดนี่แหละ นอนท่าซะก่อน บำรุงให้มันมีแรงก่อนนี่ก่อนมันจั่งสิไปเที่ยวได้
ก็บอกว่า บ่เจ็บบ่เจ็บนะ
เออ
เจ้าไปถามหามันมันละเจ็บ หลัง
<coughs> เด้หมอนี่เอายาให้กิน
อันนี้ยาคืออะไร
ยา เออ
ต้องให้กินเม็ดเดียว
คือหายขี้ถี่ใช่เนาะ
เช้าเที่ยงแลง
หมอมันอันนั้นเลยมันถึงโดมันแล้วเด้ เขาก็ ให้กินยามันนั่น บ่ให้มันลง
มันบรรเทาว่าแต่
อ่า
ต้องให้กินให้มันเบิด
อืม
เบิ่งแหน่นี่หลานเอามาบำรุงนี่มีทุกอย่างเลยพี่น้อง
หมักหมักสลอย
ลูกหลานอืมลูกหลานอยู่ทางอันต่างประเทศก็บ่ต้องเป็นห่วงดอกลูกหลานทางนี้เลี้ยงให้เหลือเกือให้อิ่มแท้ๆนี่เบิ่งดูพี่อืมมีแต่อันอาหารดีๆพี่น้องเอ้ยทุกอย่างเลย
จุดกับบ่ชมนำนาไปกินข้าวกับโม
เออนี่
หญ้า
เอามาบำรุงอัน
ข้าวกับโมแล้ว
ปู่ย่าให้แข็งแรงจ้ะเว้ยอืมอาหารก็มีทุกชนิดเลยส้มผักเสี้ยนก็มีพี่น้องนี่
แบบนี้บางลำ
อืม นี่ส้มผักเสี้ยน
มันจะเขาออกน้ำมันโอ้ยเดี๋ยวน้ำไปทิ้งจะมากินบ่หมดมันสิแซ่บบ่จะเอาไว้
เห็นบ่ อืม
กินน้ำมันแล้วบ่แซ่บได้
อันนี้ก็มันมักสลี
สลีสลอย
อืมอันนี้มัน
ก็เมา
ข้าวเม่ากับก้อยเด้พี่น้องนี่เออมีทุกชนิดเลย อันนี้ก็มะเขือพี่น้องนี่เห็นบ่อืมอันนี้ก็ต้มหน่อไม้
ข้ามพม่าเด้
นี่พี่น้องเออเออบำรุงลงไปเพื่ออยู่นี่สิบวันนี่จักสิว่าได้ได้เอออันนี้ก็บั้งขลามพี่น้องนี่เห็นบ่
หน้าบ้าน
หมากบัวอีกอันนี้อ้าวนี่ก็มีอีกเห็นบ่
เบิ่งผักอีเอาสิเลย
เออ เออคิดเบิ่งลูกหลานทางนี้เขาเป็นห่วงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกตะแหล
เออลูกกัน
ลูกสีแหล่ก็เฮ็ดคือสีแหล่แหละ
บ่าวแหล่ลูกเออ เนาะเอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงลูกหลานทาง ยู เอส เอ ทางเมืองลาวคือกัน เพราะว่าลูกหลานทางอ่าแบงกอกนี่ก็แปลว่าเบิ่งแยง
ป้าตัวเอ้ยแต่กินเลย
เออพี่น้องเอ้ย
กินบ่เที่ยงข้าวเลย
พวก พวกลูกหลานทุกคนเอาใจใส่ทุกคน พวกอยู่อันนั้นใกล้ก็เอาใจใส่หาอยู่หากินไม่กินพวกอยู่อันนั้นไกลก็กำลังใจส่งมาอ้าวขอบใจลูกหลานหลายๆเออขอให้ได้บุญหลายๆแล้วก็เงินไหลนองทองไหลมาทุกคนอายุมั่นยืนอย่าให้อย่าเจ็บอย่าอย่าจนเออ
หวยรวยเงินเบิดทุกผู้ทุกคนลูกหลาน
ให้ร่ำรวยทุกๆคนอ่าผู้อยู่ก็ให้มีชัยผู้ไปก็ให้มีโชคเออตลอดปลอดภัยไปทางใดก็ได้
มันใส่ได้
อืม อืมเห็นบ่เด้แข็งแรงขึ้นเลยได้นี่บ่แต่เห็นแนวกินก็ลุกคุงเคงไปได้นี่ผู้นี้ก็ได้ ผู้ย่าก็ได้
นางใส่ปุบปับรถติ
เออ
บอกเลยนะว่าจะ
อืม
นางใส่ปูปับรถได้
เออ
<laughs> แข็งแรงดีแล้ว
อืม
นางเลย
ผู้อันนั้นลงไปถ้าฮับกันก็เออ
ขึ้นมา
ก็ยังบ่อันนั้นเจอกันผู้มาฮอดก่อนยังว่า
ไปติดกันในใจเนาะ
เออจักไปสวนกันอยู่ทางใดนี่พี่น้องเอ้ย
พูดดอกแค่ก็ดีป้งพุดแล้ว
อ้าวกิน อืม
อืม
โอเคแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้องพู้นวิวทางนอกก็งามอืมส่องวิวทางนอกออกไปก็โอ้ยสดชื่นพี่น้อง
ไว้หลุมรถ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าสิไปกิน
แม่ลูกหลาน
กินข้าวนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวนี่เด้อ
ลูกหลานเอาอันนั้น ของกินมาบำรุงเดี๋ยวเบิ่งดูพี่น้อง
หลานเพิ่นซื้อเครื่องกินมาฝาก
เบิ่งเบิ่งตัวนี้แม่นสมผักเสียนพี่น้องนี่ผักเสียนสดๆเลยนี่ยังยังเขียวอยู่เห็นบ่เอออันนี้ก็อันน่ะมันยังมันคาได้ดีได้เออ
ค่ะ
เออมีแต่แนวบำรุงดีๆอันนี้ก็หน่อไม้พี่น้องเอ้ยนี่บ่ <laughs> อันตัวนี้แหละแม่นกอยกับอันนั้นข้าวเม่า
อืม
<laughs> เออว่ากินลงไปอันนี้มักสลีตัวนี้เออโอ้ยบ่อึดยังว่าพี่น้อง
เออ ฟ้ามะเขือก็ซื้อมาอีก
ต้องเป็นห่วงลูกหลานทางไกลทางไกลก็ได้
บอกว่าบ่ซื้อมาหลาย
อืม <laughs> เอาโอเคโชคดีโอเคแล้วนี่ไปผู้เดียวได้ได้พี่น้องเอ้ยแข็งแรงขึ้นหลายได้
ไปเที่ยวแล้วเข้าห้องน้ำได้แล้ว
อืมเข้าห้องน้ำผู้เดียวได้เบิดแล้วช่วยตัวเองได้หลายขึ้นไปทุกมื้อทุกมื้อได้พี่น้องลูกหลานเด้อเออ
เจ้าบ่ได้น้ำ
เออเห็นบ่บ่ได้หิวได้ค้อนแล้วบาดนี้
ใหญ่เออสมสอนมันใหญ่
บ่ได้หิวได้ค้อนแล้วบาดนี้
เผื่อจะพอดี
อืมระมัดระวังให้ได้อืม
รอ
นี่เอ่อบำรุงเพื่อฮอดวันที่แปดลูกมาเนี่ยก็สิแล่นเซ็งกันได้เด้อบาดนี้นะชาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
คนมาแล้ว
เด้กำลังเฮียนย่างเด้อพี่น้องเอ้ยลูกหลานยามมื้อแลงเดี๋ยวนี้
เลิกคอยจะยางว่าอันนี้ลอง
เออระวังไปนั่งยืนใกล้ๆแน่
อ้าวมันก็ยากโชว์
อืม
ลองยาก มันบ่แถวแล้วมันก็ได้
เออ วางแล้ว จับอันนั้นนำก้นแม่
ย่างได้แล้ว
เออ คันขาแข็งย่างโลด
อยากให้มันหัวเข่าแตก
เออ เห็นบ่พี่น้อง เฮียนย่างใหม่ นี่แหละตึกที่ว่านอนอยู่นี่พี่น้อง มีแต่ตึกสูงๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่น เออ